สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราพบกับ Tony X กันอีกแล้วนะคุณผู้ชม มาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะคุณผู้ชมจาก EP 1 นะคุณผู้ชมทุน 8,000 นะทำคอนเทนต์นะคุณผู้ชม มา ต่อกันเลยครับคุณผู้ชมรอบนี้จะรอดหรือจะร่วงจากเกม The Dog House นะคุณผู้ชม Multihold นะเกมที่เคยทำเงินไว้ เลยกลับมาเล่นดูนะคุณผู้ชมว่าจะรอดหรือเปล่า ซื้อรอบแรกนะทุนมันน้อยนะซื้อสัก 1,500 ก่อนนะคุณผู้ชม เราเน้นยาวๆนะคุณผู้ชมว่าจะไปสุดที่ EP ไหน ซื้อรอบแรกแตกเลยก็เพ่นเลยอะบอกเลยเราก็ค่อยรวบรวมเงินอยู่ เป้าสักแสนแสนนะสักแสนหนึ่งอะ สักแสนฝ่าก็ได้สักแสนฝ่าแสนหนึ่ง ถ้าไม่รอดก็ไม่รอด ถ้าไม่รอดเดี๋ยวจะไปที่ <coughs> ไล่อ่านคอมเมนต์แล้วมาทำให้ดูอีกทีนะ <coughs> มาสวยตอนนี้สวยอยู่ โอเคสวยไว้สิ่งนี้สวย โอ้โหนี่สวยนะคุณผู้ชม ขอตีนหมาเอ้ยเพิ่งจะตีนหมา ตอนแรกขอตีนหมาพอมันไหลช่องแรกสวยแล้ว ขอตีนหมาก่อนเพื่อเปิดอีกช่องนึง ขอตีนหมา <coughs> ขอตีนหมาเปิดช่องนึงตีนหมาไปไหนตีนหมาไปไหนตีนหมาไปไหนเออสวยอันนี้สวยได้ล็อกไวเลอร์ด้วยคุณผู้ชม ขอ3รอบ เออ2รอบก็ได้พอได้ลุ้นพอได้เสียว โอเคลุ้นวายลงอย่างเดียวตอนเนี้ยยังไงก็จ่ายแล้ว ยังไงก็จ่ายอยู่แล้วจ่ายอยู่แล้วยังไงก็จ่ายอยู่แล้วเพราะมันเรียงกันสวยขนาดนี้ ขอเส้นทีนึงอะมึงเอ้ยรู้เรื่อง แต่รอบมันน้อยว่ะรอบเหลือแค่ โอเค ต้องใส่รอบนี้ยังไม่ได้อะไรนิดหน่อยซื้อ 1,500 โอ้ยได้เข็มขัดกับ A โอเคได้กำไรนิดหน่อยมันเปิดมาสวยนะแต่รอบมันน้อยไปหน่อย โอเคแบบนี้ก็ไปกันได้นะคุณผู้ชม ซื้อกันต่อเลยไหม ซื้อกันต่อเลยคุณผู้ชม 1,500 <coughs> รู้เรื่อง รู้เรื่องกับเบื้องแตก มา เกลือว่ะ ทรงเกลือแล้วเนี่ยแบบนี้คือทรงเกลือ ทรงเกลือได้แต่ตีน ถ้า3รอบยังพอได้ไปต่อ3โอเคเจ๊งแบบนี้เจ๊งแน่นอน ได้แค่รอบเดียว รอบนี้ให้มันไป โอ้โหรอบนี้เกลือนะเกลือจัด ไม่ต้องหวังอะไรมากกับรอบนี้ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว โอ้โห 3-4 บาทผมจะบ้าตาย เอ็ดโคก อะไรครับเนี่ย ไป ไป โอ้โหตาย 20,000 ผม อะไรจะหมดที่เกมนี้ปะเนี่ย The Dog House มาหน่อยดิ The Dog House ห้อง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  วาย วายมา วายมาช่อง 3-4 เหมือนเดิมนี่สวยจะสวยมากวายมา 3-4 แล้วได้แบบว่าตีนหมาให้เปิดช่องต่อไปอะ รอบแรกมาโคตรสวยอะจริงๆคุณผู้ชมรอบแรกมาโคตรสวยนะ รอบแรกมาอย่างสวยแต่จ่ายแบบ จ่ายทุเรศไปหน่อย โอ้โหจบแล้วมั้ง โอ้โหอย่างสวยแต่ประเด็นคือ มันจบแล้วมันหมดรอบอะไอ้เหี้ยมันไม่ค่อยให้เปิดช่องต่อไปเลยอะอุ้ยล็อกไวเลอร์โอ้โห ล็อกไวเลอร์5ตัวคุณผู้ชมเซ็นแน่นอนล็อกไวเลอร์5ตัวล็อกไวเลอร์5ตัวมึงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ 11,000 โอเค โอเคช่องเดียวก็ได้เอาช่องเดียวก็ได้ช่องเดียวก็รู้เรื่องช่องเดียวล็อกไวเลอร์ตก5ตัวคุณผู้ชมโอ้โห 29,000 เดี๋ยวขอหยอดอีกทีนึงก่อนนะเผื่อมันจ่ายอีกแต่หยอดถูกๆนะถ้าไม่จ่ายก็เพ่นแล้วนะคุณผู้ชม มาหยอดอีกทีนึง โอเคถ้าโดนไม้นี้จบ EP นี้คุณผู้ชมแล้วไปเจอกันใหม่เกมหน้าแน่นอน เท่ากับเราได้แล้วนะบวกรอบแรกทุน 8,000 บาทบวกเกมลักซิ่งมา บวกเกมมอเตอร์ไซค์มานะคุณผู้ชมจำชื่อเกมไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วว่าเกมอะไรเป็น 20,000 บวกเกมนี้ 7,000 แจ๋วเลยอะ โอ้โห เกลือป่ะนี่ เกลือว่ะมันจ่ายไปรอบเดียวไม่จ่ายละ รอบนี้น่าจะเกลือนะ ก็ตีมา2ตีนเลย3รอบถ้า3รอบพอได้ลุ้น โอเค3รอบพอได้ลุ้น3รอบพอได้ลุ้น บ้านตอนนี้ลุ้นบ้านอย่างเดียวเลย บ้านลงช่อง2มึงลงทำไมช่องช่องลงช่อง2มึงลงมาทำไมช่องโอ้โหมึงรีบเปิดเกินนะ อีก3ไป7เลย มึงรีบเปิดเกินอ่ะโอ้โห กูยังไม่ต้องการ ต้องบ้านลงช่อง3อ่ะบ้าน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 โอเคบ้านลงขออย่างเดียวขอบ้านลงแถว2บ้านลงแถว2บ้านบ้านจ๋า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  มึงไปลงทำเหี้ยอะไรช่อง2กูลงล็อก3ต้องการล็อก3โอ้โห ของถูก มีไหมเออบ้านลงสวยสวยแบบนี้สวยอยู่ สวยขอเปิดอีกช่องขอเปิดอีกช่อง ขอเปิดอีกช่องตีนหมาลูกพ่อตีนหมาลูกพ่อล็อกไว้เลิกมาทีเดียวก็ได้เนี่ย5ตัวแตกแน่นอนเลิกเลยล็อกไว้เลิก โอ้โหขอล็อกไว้เลิก5ตัวช่อง3อ่ะจบเลยทุกอย่างจบ ตีนหมาก็ได้ให้ไปต่อก่อนตีนหมาไม่มีสักบ้านเลยวะ โอ้โห โอ้โห เหมือนจะดี เหมือนจะดีผมว่ามันจ่ายอยู่นะ ขออีกยังลองอีกยังลองอีก ผมว่ามันจ่ายอยู่ ถ้าโดนช็อตนี้ยังไงก็บวก 5,000 ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ไว้ไปเล่นเกมอื่นได้ เนี่ยอยากได้ล็อกไว้เรื่อยแบบเนี้ย พร้อมวายอ่ะเมื่อกี้ไม่มา โอ้โหบ้านกูเฉียวเห็นหัวหลังแล้วหัวหลังแล้ว มึงก็รีบหยุดเกิน เพิ่มเบ็ดปุ๊บเกลือปั๊บ แม่งของจริงว่ะโอ้โหชิสุจะมาแถวหนึ่งโคตรสวยนะเรียงกัน5ตัว ถ้าชิสุมาแถวหนึ่งโคตรสวยเรียงกัน5ตัว เออ บ้านลงแถว3พร้อมตีนหมา1ตีนแจ๋วเลย ชิบหายไม่มีอะไรสักอย่าง ตีนหมาแล้วตอนเนี้ย โอ้โหไปไวยิ่งกว่าโทโบ มึงรู้ปะเนี่ย <coughs> มันอย่างกับรู้นะว่าเราเพิ่มเบ็ดเอาเพิ่มอีกกึกหนึ่งเอา ไปมากูว่าเริ่มไม่ได้อะไรแล้วนะ ไม่เลิกไม่เลิกเป็นไง ก็เห็นมันเหมือนจะจ่ายอ่ะคุณผู้ชมทรงมันเหมือนจะจ่ายอ่ะ มันหลอกล่อเรา โอเคจ่ายเลยมาถึงแต่น้อยนะเพราะบ้านมีหลังเดียว โอเคสวย แบบนี้สวยขอบ้านแถว2มาพร้อมตีนหมา โอ้โหบ้านแถว2บ้านแถว2โอ้โหได้เข็มขัด ตอนนี้ลุ้นตีนหมา2ตีนแล้วเนี่ยเพื่อให้เปิดช่องต่อไปเนี่ยไม่สนบ้านแล้ว เออตีนหมาขออีกตีนนึงขออีกตีนนึงคุณผู้ชม ขออีกตีนนึง อีกตีนตีนไปไหนโอ้โหรอบสุดท้ายแล้วตีนโอเคตีนลงมาที3ตีนเลยมึง โอเค3รอบ3รอบรอบเดียวจบเลยนะเนี่ยโอ้โหรอบเดียว รอบเดียวเจ๊งจบแล้วรอบเดียวแบบเนี้ย โอเคยังได้เปิดอีกหลังนึงอุ้ยสวยอยู่ สวยอยู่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  สวยอยู่สวยอยู่ขอ3ถ้าอีกรอบหนึ่งก็เจ๊งแน่นอน ขอ3แถว2บ้าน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 แถว2ลงสวยอย่างเงี้ยแหละสวยอย่างเงี้ยจ่ายทุกตาบอกเลย จ่ายทุกตาแต่เหลือแค่2รอบเท่านั้นขอของตอนนี้ต้องลุ้นของแพงอย่างเดียวกับตีนหมา ของแพง โอ้โหได้ชิสุโอ้โหเอกับคิวอ่ะมันของถูกอ่ะ จบแล้วมั้งถ้าตีนหมาไม่ลงก็จบเฮ ถ้าไม่ได้ของแพงด้วย โอ้โอ้จบเฮ โอเคยังพอจ่ายตอนช็อตสุดท้าย 1,200โอเค 27,000โอเคนะครับคุณผู้ชม แค่นี้ก็เกินพอนะคุณผู้ชมบวก 7,000 กับเกมนี้เดี๋ยวเราไปต่อ EP ต่อไปแล้วคุณผู้ชมว่าจะไปไงต่อจะหมดที่ EP ต่อไปหรือเปล่าหรือจะไปต่ออีก EP นะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ